สวัสดีครับ วันนี้ผมมี tip ที่จะทำให้ iTunes เราแสดง notification บอกชื่อศิลปินและชื่อเพลงกันนะครับ วิธีนี้จะเป็นการพิมพ์ command prompt ใน Terminal จะไม่ใช่การลงโปรแกรมเสริมหรือ plugin เสริมเลยนะครับ แต่มันจะทำได้เฉพาะใน Mac OS X Lion นะครับ ก่อนอื่นให้เรามั่นใจว่า iTunes เราปิด จากนั้นให้เราเปิด Terminal ขึ้นมา แล้วพิมพ์ command ตามนี้นะครับ ผมจะขอ Copy แล้ววาง แล้วกด Enter หนึ่งครั้ง แล้วตามด้วย command เพื่อสั่ง รีสตาร์ท Dock ต่อไปนี้ทุกครั้งเมื่อเราเปิด iTunes เมื่อเราสั่งเล่นเพลง มันจะขึ้น notification บอกชื่อศิลปินกับชื่อเพลง Notification มันจะค่อยๆจางหายไปเอง แต่ถ้าใครเปิดใช้แล้วเกิดไม่ชอบขึ้นมา อยากจะปิดให้พิมพ์ command ตัวนี้ โดยที่ไม่ต้องปิด iTunes ก็ได้นะครับ Enter แล้วสั่ง รีสตาร์ท Dock อีกครั้ง เท่านี้มันก็จะไม่ขึ้น notification เหมือน